ครับผมก็สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องอซับเจริญ Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามา ดูเครื่องยนต์กลไกการทำงานของ KOMATSU PC สองหนึ่งศูนย์ นะครับคันนี้เป็นมือสองที่ผมซื้อมานะครับ พอดีว่า สายไฮดรอลิกมันแตก ผมก็เลยรื้อ ก็เลยรื้อออกมาทำความสะอาดเลย ทำความสะอาดแล้วก็ตกแต่ง แต่งซิ่งสั่งสติกเกอร์มาติดใส่ใหม่นะครับ ผมจะพามาดูกลไกข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ เป็นเหล็กทั้งคันน้ำหนักประมาณสามสิบกิโล ตัวนี้นะครับ ไอ้ที่ทิชชู่นี่ผมเอามาซับน้ำมันที่มันไหลลงข้างล่างที่มันแตก มันแตกตัว วาล์วตัวนี้ วาล์วตัวนี้วาล์ววาล์ว อ่า วาล์ว arm มันแตก มันขยับแขนไม่ได้ มันแตกตรงนี้นะครับ ส่วนมากจะแตกตรงนี้ตามข้อต่อ ครับ รอบแรกแตกไปแล้วแหละ แต่ผม แก้ไขตรงนี้ไปแล้ว แล้วทีนี้มันมาแตกตรงนี้อีก ก็เลยรื้อ ก็เลยรื้อเลยรื้อดูทำความสะอาดเลยทีเดียว นะครับ แล้วผมจะพามาดู มีอะไรบ้างข้างในนะครับ เครื่องยนต์กลไกของเขานะครับ ตัวนี้เป็น เสียบต่อจากแบตเตอรี่ของเราเข้ามานะครับ ตัวนี้สายนี้ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั๊ม ปั๊มมอเตอร์ปั๊มนะครับ แรงดันอยู่ที่ มันจะมี ศูนย์ สอง สี่ หก แปด สิบ อันนี้แรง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 ดันสุดจริงๆมันมันสิบนะครับ แต่ว่า พอเวลาเราสมมุติว่าเรายก บูมสุดมาปุ๊บมันตัด มันจะตัดอยู่ที่เลขสี่ นะครับ แรงดันปั๊มอยู่ที่เลขสี่ตอนนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิก เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิก ตอนนี้เป็นวาล์ว เป็นตัวจ่ายน้ำมันตัวตัดน้ำมันนะครับ เป็นวาล์วเขาทำมาดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียม ถังนี้เป็นถังเหล็กนะครับ เป็นถังไฮดรอลิก ใส่ไฮดรอลิก น้ำมันไฮดรอลิก เป็นถังเหล็ก ตัวนี้เป็น มอเตอร์หมุนเอว ครับ ส่วนนี้ก็เป็นสายไฮดรอลิก สายไฮดรอลิก เข้ากระบอกไฮดรอลิก นี่นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นปั๊ม เป็นปั๊มแรงดัน ปั๊มดูด ปั๊มจ่ายน้ำมัน ปั๊มดูดน้ำมันออกจากถัง ปั่นเข้า เข้ากอง มีกองตัวเล็กๆ กองไฮดรอลิก แล้วก็มาเข้า วาล์วปล่อย มาเข้าวาล์วปล่อย นะครับ ตัวนี้ก็จะแยก ตัวนี้ ไอตัวยกบูม นะครับ พวกนี้ก็จะไปนู่น ไปปุ้งกีไปอาร์ม นะครับ ตัวนี้เป็นสเกล หนึ่งต่อสิบสองนะครับ ตัวใหญ่มากนะ น้ำหนักประมาณสามสิบกิโลกรัม ไหนๆผมก็รื้อแล้ว ผมก็เลยทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วก็ตกแต่งออกไปแนวแนวซิ่งสักหน่อย นี่นะครับ ก็เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จ ผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่ การทำงานนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงาน ผมลงไปแล้วแหละ ลงไปแล้วน่าจะคลิปสองคลิปแล้วมั้ง นะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ตอนนี้ เจ้าแมคโครหนึ่งต่อสิบสองสเกลหนึ่งต่อสิบสอง KOMATSU สองร้อยสิบแรง เอ้ยไม่ใช่สองร้อยสิบแรงสองร้อยสิบ พี ซี พี ซี สองร้อยสิบนะครับ ตามตามรูปทรงสเปคของเขานะครับ แต่ตัวนี้เป็นเป็นรถโมเดลนะ เป็นโมเดล ที่ย่อส่วนมาจาก ของจริงทั้งหมดนะครับย่อส่วนลงมา ต่างกันตรงไหนต่างกันแค่ ใช้รีโมทบังคับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ ไม่ได้ใช้น้ำมันเหมือนรถเหมือนรถจริง นะฝากกดติดตามกันด้วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับในวันนี้ผมก็ไหนๆก็ลื้อแล้วก็เลยพามาดูระบบนะครับ เดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ